สวัสดีครับ ผมงอเงินงง เรามาต่อกันเลยนะครับกับตอนที่ สิบสอง คนที่หลงไหล ทั้งที่ตอนแรกก็รู้สึกกว่าแต่เอรู้สึกกลัวแต่อุมิที่ได้รับความกล้าก็แสดงไลฟ์แบบโฟโล่ได้สำเร็จอย่างงดงาม โดยหนึ่งในคนที่มาดูไลฟ์และรู้สึกประทับใจ <coughs> ในการแสดงอันยอดเยี่ยมของอุมิก็คือ ขออนุญาตโหลดข้อมูลเหมือนเดิมครับ เฮ้ยอย่าโหลดนานสิ อ่า เสร็จละ อุมิจัง อีกห้านาทีก็จะหมดเวลาการซ้อมของวันนี้แล้วนะ
はい。
ค่ะ
ダンスの練習だけ終わらせてしまいますから、
เหลือแค่ซ้อมเต้นให้เสร็จ
その後部室に戻りましょう。
หลังจากนั้นก็กลับห้องชมรมกันเถอะค่ะ
One, two, three, four, one, two, three, four.
วันรุ่งขึ้นหลังจากไลฟ์แบบโฟโล่ของอุมิจังก็ชอบ ก็ซ้อมอย่างเต็มที่ เห็นท่าทางแบบนี้แล้วรู้สึกว่าเราก็ต้องพยายามบ้างแล้วล่ะ อุมิจัง ขอบคุณอีกครั้งที่เหนื่อยกับไลฟ์แบบโฟโล่นะ ประสบความสำเร็จสุดๆเลย
ありがとうございます。
ขอบคุณค่ะ เป็นเพราะ
あなたのおかげで
คุณจึงจบ
無事に終えることができました。
ลงด้วยสวัสดิภาพ ไม่หรอก เป็นเพราะความสามารถที่อุมิจังมีแต่ เอ้ย มีอยู่ต่างหาก คิดอยู่แล้วล่ะว่า เอ้ย ว่าถ้าเป็นอุมิจังต้องทำได้น่ะ โอ้โห <laughs> ขออภัยครับ พูดถูกเวทีที่มีพลังแล้วทางนี้ก็ได้รับความกล้ามาด้วยเลย เป็นไลฟ์แบบโฟโล่ที่สุดยอดมากเลยล่ะ
あなたのおかげで
เป็นเพราะคุณ
自分の力以上のものを出せたんですよ。
ฉันจึงทำเรื่องที่ เกินกำลังตัวเองได้นะคะ งั้นเหรอ ฉันคิดว่าอุมิจังแค่ใช้ เอ้ย แค่ใช้แค่ความสามารถที่มีอยู่แล้วเท่านั้นเองนะ
違います。もともとの力をさらに高めてくれたのがあなたですから、あなたのおかげなんです。
ไม่หรอกค่ะเพราะคุณช่วยทำให้ ความสามารถ ที่มีอยู่ เดิมเพิ่มขึ้นมากกว่า เป็นเพราะคุณค่ะ อืม อุมิจังนี่ รวดรั้นนิดๆ อุมิจังนี่สุดยอดต่างหากล่ะ อุมิจังเนี่ยสุดยอด เอ้ยสุดจริง ยี่เอ้ยสุดยิ่งกว่าที่ตัวเองคิดอีกนะ
すごい
สุดยอดเหรอคะ
か？
อืม ความตั้งใจอันนั่นแน่วแน่ ความมุ่งมั่นอันแรงกล้า นิสัยของอุมิจังเองมีเสน่ห์มากๆเลยล่ะ ฉันอยากเป็นคนที่วิเศษแบบอุมิจังนะ อุมิจังน่ะเป็นคนที่มอบพลังให้คนอื่นได้ เอ้ยคนอื่นคุณได้ล่ะ
そうでしょうか。
อย่างนั้น เหรอคะ
そうだとしたらとても嬉しいです。
ถ้าเป็นแบบนั้นได้ก็ดีใจมากๆเลยล่ะค่ะ ไลฟ์แบบโฟโล่ที่ผ่านมาเองก็เหมือนกัน ฉันคิดว่าอุมิจังได้มอบความกล้าให้กับคนมากมายเลยล่ะ เอ้ยเลยเลยนะ อุมิจังที่ยืนบนเวทีเจิดจ้ามากๆ ฉันได้อยู่กับคนที่สุดยอดขนาดนี้นี้นี่มีความสุขมากๆเลยล่ะ
私も
ฉันเองก็
あなたと一緒にいられて幸せ。
ได้อยู่กับคุณแล้วมีความสุขเหมือนกันค่ะ เอ๊ะ อะไรกัน อยู่ดีๆก็
すみません。
ขอโทษค่ะ
つい思ったことを言ってしまいました。
ดันเผลอพูดสิ่งที่คิดอยู่ออกไป น่าอายจริงๆค่ะ
ソロライブ
เพราะความกล้าที่จะ
最初の一歩を踏み出す
เริ่มก้าวแรกในไลฟ์แบบโฟโล่เป็นสิ่ง
プラット
เอ้ยเป็นสิ่งได้รับมาเออมากจากคุณค่ะ
私の力で
ถ้าพลังของฉันช่วยมอบความกล้าให้กับ
たくさんの人に元気をあげられたのだとしたら、
ผู้คน
こんなに嬉しいことはありません。
มากมายได้ ก็ไม่มีอะไร
ソロライブをやって
น่าดีใจ
本当に良かったと思います。
ไปกว่านี้แล้วค่ะ น่าดีจริงๆที่ได้จัดไลฟ์แบบโฟโล่ นั่นสินะ อุมิจัง
誰か来たようです。
ดูเหมือนจะมีใครมานะคะ
でしょう。
พ่อโฮโนกะหรือเปล่านะ
あ、
เอ๊ะ
あの、
คือ
はい、どなたでしょうか。
ค่ะ ใคร ใครเหรอคะ
あの、
เออ คือว่าฉัน
私、
หรือว่า
その、あ、
เออ ขอโทษที่มารบกวนนะคะ
ごめん。
ดีน่าจัง เอาละ พาร์ทละคลิปนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ